สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนตุลาคมนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขกันมากๆนะคะ ชาวราศีตุลคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนนะคะ อ่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ จะเป็นยังไง นะพลังงานอาจสลับกันได้ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล สองเหรียญก็วนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละนะนะคะ มามาหายหาย มีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกกันอยู่เสมอ แอบทำอะไรไม่ดี แต่ก็คืนดีกันได้อยู่เสมอ <laughs> ฮะ พลังงานทำผิดนะคะ ทำผิด แต่ก็ให้อภัยคืนดีกันเสมอเนาะ มามาหายหายด้วย นะคะ อู้ นะคะ อ่ะ พลังงานของธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมกุมมิถุนตุลแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะ ขอความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Emperor อืม The World อ่าเอาให้ Wheel of Fortune High Priestess King of Wands ความรู้สึก ที่มัน อ่าเหมือนแบบ คนที่ใช่ มันเจอคนที่ใช่อ่ะ เอาประมาณนั้นเลยนะ นะคะ Emperor Ace of Coin Wheel of Fortune High Priestess King of Wands คือเขา ในแบบที่เขาเป็น นะคะ คุณอาจจะ ชอบในรูปร่างหน้าตาของเขาหรือว่า ลักษณะของเขาหน้าที่การงานหรือความโดดเด่นนะคะในตัวของเขาก็ได้นะ มันทำให้รู้สึกว่า ดูดี สำคัญ เป็นเนื้อคู่ อะไรแบบนั้นนะนะคะ แล้วตัวคุณก็สัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง เหมือนคุณเอาคืออาจจะ High Priestess นะ ใช้เซนส์หรือสัมผัสของคุณก็ได้นะคะ คุณรู้คุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้จักเขาดี อะไรแบบนั้นนะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนดี อ่ะประมาณนั้นคุณคิดว่าแบบนั้นนะคะ ถึงได้คืนดีกันอยู่เสมอใช่ไหม เขาเป็นคนดี คุณรู้จักเขาดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอาจจะมีเหตุผลอยู่ในนั้น หรือคุณคิดว่ามันเป็นโชคชะตา คุณเข้าใจ คุณพยายามเรียนรู้นะคะ เข้าใจ อืม ให้อภัย ให้โอกาสเสมอนะ อืม นะคะ ขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เขารักคุณ เอ้า รักจริงจังนะ รักจริงใจจริงจังนะคะ แปลว่าคู่เนี้ยกลับมาคืนดีกันแล้วแน่ๆเลย ถึงได้มีความรู้สึกเนี่ย เนี่ย ชาลีออต นะคะ พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณ และทำทุกอย่างให้มันดี อืม เพราะเขาไม่อยากให้คุณจากไป อีก หันหลังให้กับเขาอีก คือเขาอาจจะไม่ชอบที่ ที่ต้องหันหลังจากกันไป หรือว่าเขาบอกว่าต่อจากเนี้ยเขาเนี่ยจะเติมเต็ม นะคะ จะเป็นความเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับคุณ มันจะดูแลคุณนั่นแหละ อ่ะ และสู้ทุกอย่างไปกับคุณ ทำให้ดีก่อนที่จะจากกันไป อืม แบบนั้นนะนะคะ นั่นก็แปลว่าอาจจะจับจากตายก็ได้ คือต่อจากนี้คือจะดูแลให้ดีที่สุด อะไรแบบนั้น จะรักให้ดีที่สุด จะดูแลให้ดีที่สุด จะสู้ให้ถึงที่สุด จะทำดีให้ถึงที่สุด ทำหลายๆสิ่งให้คุณ ทำเพื่อคุณหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะไม่อยากให้คุณจากไปอีกแล้ว แปลว่าคู่เนี้ย เนี่ยเคยจากกันไปแล้วนะคะ เคยจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาคืนดีกันแน่นอน มันถึงมีความรู้สึกแบบนั้น นั่นแปลว่าถ้ายังไม่ได้กลับมาคืนดีกัน ชาวราศีตุลฟังนะ คุณและเขามีความรู้สึกว่าถ้าได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คุณก็ยังอยากให้โอกาสเขา เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาเติมเต็ม และเป็นความรักที่มั่นคง นั่นคือจิตวิญญาณของคุณและเขาในตอนนี้รู้สึกได้ถึงความอยากกลับมาหากันนะคะ อืม นั่นเอง อยากกลับมาคืนดีกัน อ่ะ โอเคนะคะ มาดูกันว่าแล้วเดือนตุลาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะนะคะ คนวันอังคาร คนวันจันทร์นะ พฤหัสนะคะ ราศีคนวันศุกร์นะคะ การได้ค้นหาตัวเองนะคะ การตัดสินใจ มีความเผื่อใจและกังวลเหมือนกันนะ กับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ เผื่อใจและกังวลเหมือนกันกับการตัดสินใจครั้งนี้ แต่ฟ้าว่าคุณและเขาตัดสินใจที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะว่ารัก อืม และจะปกป้องเนี่ย มันคือการที่ช่วยกันปกป้องนะคะ ไม่ให้อันตรายมาทำลายความรักของเราได้และสู้ไปด้วยกัน เห็นปะ พลังงานของคุณและเขาก่อนหน้านี้คืออยากกลับมาและสู้ไปด้วยกันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ดูดิ ใต้สำรับไปสิบถ้วยแบบเนี้ย โอ้ นะคะ ทุกคนรำคาญเก้าอี้เหมือนกันนะ <laughs> นะคะ กลัวทุกคนรำคาญไม่มีอะไรหรอก อ่ะ คนวันพุธก็มานะคะ Hermit วันศุกร์นะคะ อ่ะ ทีเนี้ยมันเป็น คือรู้สึกว่าเดือนตุลาคมนี้นะ อานุภาพของความรักนี่แหละนะ ความรักนี่แหละนะคะ ถึงทำให้ตัดสินใจที่จะทำให้ความรักมันมั่นคงดีกว่า คุณและเขาอาจจะนิ่งกันไปนานนะคะ ค้นหาตัวเองอยู่นาน หาคำตอบอยู่นาน อาจจะมีอารมณ์ตึงๆกันบ้างนะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อาจจะมีอารมณ์ตึงๆอยู่บ้าง แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย อืม มันอยากที่จะปกป้องมากกว่านะคะ อยากปกป้องมากกว่า เพราะฉะนั้นมันมีการที่จะพยายามช่วยกันต้านเรื่องที่ไม่ดีนะ และสู้ไปด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัว เติมเต็มกันและกัน เพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงจังหวะที่จะได้เติมเต็ม ได้กลับมาคืนรักกัน ได้กลับมาอ่าสู้ไปด้วยกันนะคะ คือไม่ถอยคู่นี้นะ อ่ะ ไปดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณนะคะ ปาฏิหาริย์และเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สถานการณ์ทำให้เติบโตและค้นหาความรักเจอ เมื่อเราฝันทุกอย่างก็เป็นไปได้นะคะ อยู่กับปัจจุบันและความฝันในอนาคต อืม trust เนาะนะคะ มีความเชื่อและศรัทธาอยู่ เมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะ forgiveness การให้อภัยกันก็มานะ นะคะ new beginning แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ เป็นแบบนั้นแหละนะคะ ตามนั้นเลยอ่ะ ถามว่าอารมณ์ตึงๆอะไรยังมีไหม แต่มันเป็นไปเพราะว่า อ่า อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ยังไงก็ใจดีอยู่เสมอนั่นเองนะคะ อืม ตึงไปอย่างนั้นแต่ใจดีอยู่เสมอ Worth waiting for แต่ว่ามันคุ้มค่านะ คุณและเขายังไงก็เข้ากันได้ดีนะคะ มีความรู้สึกสตรองในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างที่บอกคุณ คุณรู้จัก คุณบอกว่าคุณรู้จักเขาดี แล้วตัวคุณเหมือนรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่มันทำมันอาจจะเป็น Wheel of Fortune เป็นเรื่องของโชคชะตา คุณอาจจะเคยทำผิดกับเขาหรืออะไรไม่รู้ คุณมีความรู้สึกทางจิตวิญญาณแบบนั้นจริงๆนะนะคะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาว่า อ๋อ โอเคแล้วมันเป็นเรื่องของอดีตชาติด้วยนะคะ ภายในรับรู้เห็นไหม เห็นไหม ไพ่ขั้นสุดมากเลยตัวคุณก็ไม่ธรรมดานะนะคะ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะ ถือว่าต่อจากนี้จะไปในทิศทางที่ดีนะ อะไรที่เป็นของของคุณ มันก็จะเป็นของของคุณ อะไรที่ เกิดมาเพื่อของคู่กัน มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ มันก็จะยังคงอยู่ เป็นอยู่อยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกภายในมันรู้ดีว่าอ้าวยังไงก็เราอยากอยากที่จะอยู่ด้วยกัน เหมือนพวกคุณจะใช้ชีวิตเรียบง่ายมากขึ้น สบายสบายมากขึ้นเนาะ เนี่ย อย่างที่บอกดูแลกันและกันให้ดีที่สุด เพราะว่าจะไม่ต้องเสียใจกับวันที่ต้องจากกันนั่นเองนะคะ อืม มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ที่คิดว่าจะทำแบบนั้นนะคะ อ่า no need to worry ด้วย อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าอ้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดอะไรนะนะคะ อ่ะคืนดีกันเฉย การฟื้นฟูการคืนดีแล้วก็ don't stop จ้ะไปไปต่อกันนะแล้วเขายังไม่คิดที่จะหยุดตรงนี้หรอก พลังงานไม่มีคำว่าอ่ะอาจจะมีการงอนหันหลังหรือว่าอะไรบ้างนะคะ นะไปไปมามาหายหายบ้างแต่ไม่เคยคิดที่จะทิ้งกันไปไหนหรือจากกันไปแบบ เลิกลากันจริงๆอะนะนะคะ อืมเขาก็บอกว่าดึงดูดกันมากๆเลยอืม การเชื่อมต่อแบบ อืม life partner อีกต่างหากนะ นี่คือคู่ชีวิตนะคะ รักของคุณกำลังจะไปได้ไกลและเลื่อนระดับด้วย อืม ประโยชน์ของข้อสงสัยให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็ดีที่คุณ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขา สงสัยอะไรในตัวเขา มันทำให้เขาอยากพิสูจน์ตัวเอง life partner เนาะ คู่ชีวิตด้วยนะคะ อ่ะ คอมพอม เอามาอีกแล้ว ไปเปิดไพ่ซ้ำอีกแล้วทุกคน ตลอด อ่ะ คอมพอไมการประนีประนอม อ่ะ ไหนๆก็เปิดมาแล้วนะคะ การประนีประนอมอยู่ตรงนี้ อืม ศักยภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุด นั่นก็คือมีผลต่อคนรักมากๆนะคะ แล้วคุณก็คู่ควรที่จะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำให้คุณต่อจากนี้ มันคู่ควรกับคุณ ความจริงใจ เพราะคุณเป็นคนที่ให้ก่อน คุณถึงควรค่าที่จะได้รับนะคะ และมีผลมีอิทธิพลมากๆกับเขามากเลยนะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดอะเนี่ย แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกมาอีกใบแล้วอะนะคะ ยืนยันการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก บรรยากาศเริ่มดีขึ้น อากาศเริ่มดีขึ้นเนาะนะคะ มันอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่รบกวนอยู่บ้าง แต่ก็ ไม่ไม่กระทบนะ เห็นปะ ควัน ธูป ถ้าจริงๆคือ ถามว่ามันเป็นเรื่องอธิษฐานนั่นแหละนะ สิ่งที่อธิษฐานขอพรเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหม แสงมาแล้วนะคะ และบรรยากาศทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น อืม เหมือนมีการได้รับรู้เรื่องบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยนะ นะคะ สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเองนะคะ ในตอนนี้เวลานี้ เดี๋ยวทุกอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาตินะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง อ๋อ อยู่ คู่ควรที่จะยืนหนึ่งแบบสง่าอยู่แล้วอะนะคะ เดี๋ยวก็หาทางออกเจอ คุณมีชะตาที่ไม่ธรรมดา มีชะตาที่ไม่ธรรมดา ยืนหนึ่งถูกรักถูกให้เกียรติ ต้องเป็นแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวเขาก็จะเห็นทางออกเอง เดี๋ยวตัวเขาจะจะจะได้รับรู้เองนะคะ อืม เนี่ย ได้ปลดปล่อยได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ บางทีมันอาจจะมีความตึงๆกันอยู่บ้าง นะ บางทีไม่คาดคิดเลยนะว่าโอ้โห จะรักกันได้ขนาดนี้นะคะอยู่ดีก็อาจจะกลับมารักกัน เหนือความคาดหมายอะนะคะ ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปทำให้รู้สึกว่า กลับทำให้รู้สึกว่ารักกันมากขึ้น ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองนะคะ มันเหนือความคาดหมาย อัศวินม้าขาวผู้มาปกป้องมอบความรักความโรแมนติก ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะเป็นคนที่ อย่างรู้ร่วงรู้นะคะ ในตัวเองมากๆยังไงก็จะถูกรักถูกปกป้อง เซนส์และสัญชาตญาณของคุณจะจะทำให้คุณ นำพาชีวิตของคุณ อ่ะประมาณนั้นนะเหมือนจะจะคอยบอกคุณคอยปกป้องคุณคอยพิทักษ์คุณน่ะ เหมือนเขาจะมาคอยบอกคุณพิทักษ์คุณอะไรแบบนั้นแล้วตัว ตัวแฟนของคุณคนของคุณก็รู้สึกว่าอยากทำดีเพื่อคุณ อยากดูแลคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณและเขาได้ปรับความเข้าใจกันได้มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันได้รู้สึกว่าการปกป้องการรักษาไว้นะคะการรักกัน มากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็หาวิธีที่จะเรียนรู้ที่จะปกป้องรักษาความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวดีๆเนาะสุขสวัสดิ์ในความรักมีความสุขในความรักมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายค่ะ Happy birthday to you. <laughs>